เช้ากัน
ตอนเช้ามาวิวสวยมากเลย
ดู วิวสวยมาก ดูรถสิ
มาให้กินไม่มีเลย
อาหารเช้าเรา อาหารเช้าเราจัดสวยเชียว
อาหารแบบน่ารัก
มีซุปฟักทองให้ด้วย
ให้กินตามสเต็ปด้วย
ขนมปังอร่อยมาก อร่อยมากอะร้อนๆเลยอ่ะ นั่นไงก็ เห็นปะ
Go straight on, then in 300 meters, you will
มีภาพชิงช้า มีภาพที่นั่ง
ดูดิดูนาน
arrive at the
ดิ
โอ้ยมาสูงมากเลย
destination area.
อืม
ไม่จะพาขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนกันลูก
คาเฟ่ข้างบน
Arrive at the destination area.
เนี่ย
นี่จุดจอดรถมีอยู่เยอะเหมือนกันนี่จัน
ว้า
เข้าที่จอดก่อนแล้วเดิน
ไม่รองเท้า
You will arrive at the destination area.
อ่ะ
หาที่จอดรถ
ถ่ายรูปกันไหม
นี่ไงที่ต้องไปขึ้นลิฟต์ตรงนี้แหละ
โนอะ
ไปเช่าชุดกัน
อะไรครับไปไหนไม่ต้องดูแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับ
เย้ ตกลงไปก็นุ่มๆไม่เจ็บหรอก
อ้าวพูดอย่างนั้นทำไมแล้ว
นี่หันมา
ตอนขึ้นตอนแรกมันเร็วมากมันขึ้นมา
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวพ่อว่าดูตรงนี้สิมันจะออกยังไงมันไม่เสียวกันหรอข้างหลัง
เสียว สูงอ่ะ ขึ้นสูงมากเลย
งานเสียว
เป็นเมืองหิมะเลยอ่ะ
หลัง
เราเล่นกันไปแต่ไถสเล็ดลงไป
ลอยงูเรือตอนนี้เรามาถึงยอดเขาแล้วค่ะหิมะตกอยู่โจสันเฉินมากเลย
我最爱的叫了。
พ่อดูพี่บุญกัน โอ้ย พ่อช่วยหน่อย
ลมมันแรงถือดีๆ เนี่ยมาตรงข้างบนนู่นน่ะโอ้ย ไป
วันนี้ลมแรงนะครับยูสวิงปิดครับ
อยู่ในนี้อุ่นไม่อยากออกไปเลยอยู่นี้อยู่ในคาเฟ่ มีขนมปังแบบนี้
กรุ๊ปข้างล่าง โอ้นั่นมีปะ
<laughs> ใส่ทำไมอ่ะ
เล่นหิมะเสร็จแล้วมากินที่กัสโตะค่ะ งอม
งำ เมนูเด็กก็น่ากินอีกตามเคย
เล่นสโนว์เสร็จแล้วแล้วมากินที่กัสโตะค่ะ
ไก่ น่ากิน สลัดหมดแล้ว
สลัดมี A3 มีบวก A300
เซตของแม่น่ากินมากเลย
อื้อหือ
ดูสิ
แล้วก็ทาน
น่ากินมาก
สปาเกตตีน่ากินมาก
เห็ดเขาให้มาแบบ
อ่ะไป เปลี่ยนชนิดขนมปังด้วย
ดีขึ้น
ส้มแทนกีวี
อันนี้เป็น corn soup
เมื่อวานเป็น
ไข่คน
ไข่คน ค่ะ
วันนี้เป็นไข่ม้วน
ค่ะแล้วก็แฮมกับไส้กรอกก็เปลี่ยนชนิดกันด้วยนะอร่อยหนูชอบแฮมชนิดนี้
เหรอ ได้เวลาเช็คเอาท์แล้ววันนี้เด็กๆ ปุน ไปแล้ว บ๊ายบายบ้าน
เร็ว
ทุกคนดู lake ข้างหน้า สวย หน้ามันเป็น หิมะละ
บ๊ายบาย
สวย นี่
You will arrive at the destination area.
ถึงแล้วนี่ไงตรงที่เป็นเนี่ยมีบ้านรีสอร์ทข้างเห็นปะ
อืม
นี่ไง
เคยมาแล้ว
เนี่ย
เค
Your destination is on your right side.
Apple and Rose ยังไม่เคย
ยมาแล้ว
นี่อ้าวปิด
เคยมาแล้ว
โค้ดอะ
เคยมาแล้วอ๋อ เดี๋ยวนะอ๋อ
นี่ไงร้านนี่ดิ
เดี๋ยว
ดอกไม้กำลังจะบาน
ตูมอยู่เลยกำลังจะมาละ เรามาถึงร้านนี้ละ ปุนนี่ไงครั้งที่แล้วเรามาปุนจำได้ปะที่เราเข้าตรงนั้น เรา
จำไม่ได้เลย
จำได้จำได้สิ
ไม่ได้ว่า แล้วก็มีใจอยู่ตรงนั้นด้วย
เนี่ยเข้ามาตรงนี้เรามาตรงนู้นอะตรงมิวเซียมอะ แล้วเราก็เข้าร้านนี้ นี่ถึงแล้ว ขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ เนี่ยซันคิโกะอะ
เดี๋ยวดิ
ใช่ใช่แล้ว
จริง
โอ้ยตรง
ร้อน
ตรงนั้นมีโคโค่
นั้นจำได้
อะไรที่
นู่นไงจริงมีโคโค่อยู่นั่น
เฮ้ยโคโค่
เราเคยแวะใช่ที่นี่นี่ไงแล้วเราก็มาเล่นเกมกันตรงนี้จำได้ก่อน
พูดกับใครอ่ะ
เล่น
ติดรถ
อุ๊ย
อือหือ โอ้รัดเข็มขัดแล้วนะ
ขึ้นทางด่วนจากนากาโน่เอ็กซ์เพรสเวย์ไปมิเอะกัน
ขึ้นทางด่วนไปมิ
เอาใหม่เอาขึ้นทางด่วนจากนากาโน่เอ็กซ์เพรสเวย์ไปมิเอะกัน
อันเนี้ย เฮ้ยกินคำอะไรเนี่ยน่าเกลียดอ่ะ
นี่ไงไปทางนาโกย่าอาจารย์
อืม
เราจะผ่านนาโกย่าด้วย โอ้แอล
โอ
ทุกคน้
สวยไหมคะ
ทุกคนดู ปุนนี่ปุน ปุน
ไปก่อน
แวะอยู่ตรงนี้พ่อจะเติมน้ำมัน มีสตาร์บัคด้วยตรงนี้ มีแฟมิลี่มาร์ท
เติมน้ำมันดีกว่า
ไป เติมน้ำมันครั้งแรกของทริปวัน ขับมาได้5 วันแล้ว
เอ๊ะ ถังจอดอยู่ตรงไหนนี่ มันน่าจะมีมุมเนาะ
ไปเติมน้ำมัน ปุ้นเสียงปุ้นอะไรอะ
Turn slightly right.
จอนสไลด์นิดหน่อย
This run นั่น มีเทือกเขาอยู่ข้างหลัง
มันร้อนร้อนกว่าไทยอีกนะเนี่ย
นี่ด้านหลังของ PA ที่เราแวะ
แต่ว่ามันร้อน
โอ้ดูสิเด็ก ดูสิวิวดีไหม
มันจมมันจมเลยอะ
ทำไมเจอหิมะไม่ได้เลยอะ
ดูดิมันจม
เอา
ไป แต่เด็ก
เข้าแล้วโอ้เข้าอีกแล้ว
มันร้อนนะแม่ร้อนนะทำไงดี
เข่ายังไม่ได้ ร้อนเธอสิ
เจนี่อย่ามา
ใช่
นี่เรากำลังลงทางด่วนเข้ามิเอะละ ฝุ่น
ดูได้อ่ะ
เมื่อกี้แม่ดู มันเหลืองอะเหลืองไปลายๆที่ป้าย
มีบ้านแล้วก็มีห้องพัก
ระหว่างทางแล้ว มีห้องนั่งได้เหมือนบาร์บีคิวได้
น่าพักมากเลย
พี่เด็ก โอ้คนเพียบ
คนรถเต็มเลย
อืม
นี่ไงนี่ไงจ๊ะ
ถึงแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยแหละ ที่เราต้อง ถึงลานจอดรถ
ที่เก็บสตรอเบอรี่ของเรา
โอ้อยู่ใต้ทางด่วนเลยครับ
มีร้านอาหาร มีร้านเป็นขนมอะไรดูน่ากินเยอะนะบุญ
อืม
นี่ไงเขาบอก strawberry picking ไปทางโน้น
เราต้องรีบๆไปแล้วล่ะ
ไหนข้างในมีอะไร
แต่ภูเขาวงกต
ไม่มีอะไรแค่นี้เอง ไปดูร้านข้างในกันไหม
โอ้ ไล่ดูงี้กันนะ
ได้รางวัลตั้งเยอะอะ
นี่เป็นคาเฟ่รอ เขาบอกว่าได้รางวัลน่ะ
100%ตัวไหนไม่รู้ ทุกตัว
ทุกตัวปะ
<laughs> เลิกเรียกคนเลย number one ได้ผ่านมาลูก
เนี่ยอันนี้น่ากินน่ะดูดิ โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเลย นี่เรามาถึงเย็นไปหน่อยร้านส่วนใหญ่เขาปิดแล้วอะ ปิดแล้วจริงด้วย นี่ปิดยังคุณหืม
แม่ถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อย
ได้ค่ะ สวยนะ เดี๋ยวนะคุณตั้ม สวยอะคุณ อาภาโรงแรมเรา
อาปา เฮ้ยลึกนะ
เฮ้ยมันแค่นี้เองอะ
อาภาหัวจะหลุด
เดินไปอีออนได้เลยดูสิ
เช็คคืออินเดส
โอ้ ว้าว
Your destination is on your right side.
ห้องเราเบอร์ 535
แม่คะ คืนนี้ต้องนอนกับแม่เช่นเดิม
ถึงเลยห้องเรามีกี่เตียง
ตามเตียงต้องนอนกับแม่
ไม่ให้นอนหรอก ไหนดูสิ เป็นไงบ้าง
นี่วิวใกล้ลานจอดรถเราเลย แล้วก็ใกล้อีออนมาก
นั่น เดี๋ยวเราเดินไปอีออนกัน ไป <laughs> แล้วเราก็แวบมาที่อีออนแล้ว
แต่นี้ สอนไม่
ตัดมาให้ได้สิ
อีออนใหญ่ใช้ได้เลย น่ากิน อันนี้เป็นร้านอาหารจีน คุณกินราเมงอีกแล้ว
อร่อยไม่เบื่อ
ของพี่บุญเป็นเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว
จะเป็นคนจีน
ของแม่เป็นแบบนี้หอมมากเลยอ่ะ นี่ของพ่อ
เส้นเหมือนเส้นราเมงเลยนะ
เยอะที่สุด
อืม พ่อเยอะที่สุด
เอ้ยหนูมาทางนี้หน่อยป่ะ โอ้โหเบี้ยวไปหน่อยอ่ะ
อุ้ยมาแล้วเบี้ยวไปเยอะเลย
หมากลับบ้าน
ไปด้วยกัน